มีไหม
ถ้าในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจนะคะมองว่ามันพรรคไทยภักดีไม่มีทางที่จะทำไม่ได้
ครับ
นะคะ
อืมอืม
คือถ้าถามว่าถ้าอย่างตอนนี้นโยบายหลักๆที่เราที่เป็นเรือธงเลยอะค่ะมันก็จะมีในเรื่องของการยกเครื่องเศรษฐกิจก็คือการรื้อโครงสร้างราคาข้าวนะคะที่เราจะต้องช่วยเหลือชาวนาไทยตอนนี้ค่ะมีมากถึง12ล้านคน
ครับ
18เป็น 18% ของประชากร
อืมอืม
ของทั้งประเทศอะค่ะ
ครับ
ซึ่งชาวนาไทยตอนนี้ค่ะ มันจนลงทุกวันทุกวันเลยอะในขณะที่ค่าปุ๋ยก็แพง
ครับ
วิวัฒนาการในการทำนาหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็เพิ่มสูงขึ้นเลยแต่ว่าราคาข้าวอะค่ะมันยังย่ำอยู่กับที่หรือมันก็ถดถอยลงซึ่ง ก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะกี่รัฐบาลนะคะก็ไม่เคยแก้ไขปัญหามันได้สักทีอันนี้จากใจลูกชาวนาเลยนะคะมันแก้ไขไม่ได้เลยคือ อย่างไทยภักดีเองเนี่ยเราก็มีนโยบายค่ะก็คือการที่เราจะ รื้อโครงสร้างราคาข้าว ข้าวเปลือกเจ้าเนี่ยเราประกันอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะข้าวเปลือกหอมมะลิเนี่ยเราจะอยู่ที่ 15,000 บาทย้ำนะคะว่าเราจะไม่ใช้ภาษีของรัฐหรือภาษีของประชาชนเนี่ยมาโอบอุ้มชาวนาเหมือนแต่ก่อนแต่เราจะแก้ไขที่ต้นน้ำเลยค่ะเราจะไปแก้ไขที่ ราคาข้าวเลยซึ่งถามว่าถ้าเราไม่เอาภาษีของประชาชนมาใช้เนี่ยแล้วเราจะเอาเงินจากไหน
หมายถึงว่า ถ้าเป็นพรรคอื่นอาจจะมีจำนำข้าวใช่ไหม
เราไม่ไปพาดพิงละกันค่ะแต่อย่างถ้าให้ยกตัวอย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีจำนำข้าวก็ให้ราคาที่สูงปี๊ดไปเลยแต่ก็มีการโกงกินกัน
อ่า อ่า ประกันอีกอ่ะ
ประกันราคาข้าวประกันไว้ที่ 12,000 แต่ชาวนาขายได้ 9,000 ก็เอาภาษีรัฐเนี่ยมาจ่ายส่วนต่างแต่ของเราเนี่ยไม่ค่ะเราจะไม่เอาเงินรัฐหรือเอาภาษีของประชาชนเนี่ยมาใช้แต่เราจะเอาส่วนต่างกำไรจากการขายข้าวในประเทศไทยเนี่ยเราขายข้าวจากการผลิตอะค่ะสูงถึง 60% เลย
ครับ
นะคะส่งออกอะแค่ 40% เราก็ไม่ควรที่จะเอา 40% นั้นอะมาตั้งราคาเราก็เอาส่วนต่างกำไรจากการขายข้าวในประเทศเนี่ยค่ะมาเฉลี่ยคืนให้กับชาวนาซึ่งการเฉลี่ยคืนนี้มันทุกอย่างมันมีระบบมันมีขั้นตอนอยู่แล้วตั้งแต่ลงสีมายันพ่อค้าส่งออกมายัน retail นะคะมันก็จะมีการบันทึกมาในส่วนนี้ค่ะเราก็จะ นำขั้นตอนการเหล่านี้มาเฉลี่ยคืนกำไรเราขอกำไรจากนายทุนหรือพ่อค้าส่งออกหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะที่ปลายทางแล้วอะสัก 20% ก็ได้คืนกลับมาให้กับชาวนาเพราะว่าเนี่ยแหละมันคือต้นทุนจริงก่อนหน้านี้ชาวนาเนี่ยค่ะ ผลิตข้าวเองแต่ไม่มีโอกาสเลยที่จะตั้งราคาสินค้าของตนเอง
ครับ
จะต้องยอมรับราคาที่พ่อค้าคนกลางพ่อค้าส่งออกหรือว่าร้านรับซื้อเนี่ยเป็นคนกำหนดซึ่งมันมองว่ามันไม่ยุติธรรมกับชาวนาค่ะถ้าเราสามารถทำตรงนี้ได้ค่ะ ชาวนาสามารถลืมตาอ้าปากได้แน่นอนลูกหลานชาวนาจะไม่หนีออกจากทุ่งนาเลยเพราะว่าถ้าลองสังเกต ชาวนาค่ะลูกหลานชาวนาตอนนี้ส่วนใหญ่จะกลับมาทำงานในเมืองหมดเลยเพราะมองว่าทำนาแล้วมันไม่ได้กำไร
ครับ อือฮึ
ยิ่งทำยิ่งจนยิ่งทำยิ่งมีแต่หนี้ราคาข้าวสูงตอนที่ข้าวหมดทุ่งมันไม่มีประโยชน์เลยค่ะ
ครับ
เราก็เลยมองว่าเนี่ยแหละ เราต้องเรามันคือจุดอีกจุดหนึ่งเลยค่ะนโยบายหนึ่งเลยที่เราจะต้องช่วยเหลือชาวนาถ้าเราช่วยเหลือได้
ครับ
GDP โตแน่นอน